สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ช็อตหาดูยาก ถอดวิกโชว์แต่งหน้า ช็อตหาดูยากไฮโซสุมณีถอดวิกโชว์แต่งหน้า บาร์บี้เมืองไทยหรือคุณสุมณีคุณเกษม ไฮโซแถวหน้าของเมืองไทย แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนคุณสุมณีก็ยังสวยงามอยู่เสมอ ล่าสุดได้โชว์เบื้องหลังความสวยแต่งหน้าเอง คุณสุมณีปัจจุบันอายุ 85 ปีแล้ว แต่ยังคงความสวยสะพรั่งอยู่เสมอ ล่าสุดได้โชว์เบื้องหลังความสวยแต่งหน้าเองให้แฟนๆได้รับชมกันผ่าน TikTok ของคุณสุมณีเอง ซึ่งคลิปนี้มีผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะอิริยาบถนี้ไม่ได้เห็นกันง่ายๆ หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปนั้นทำเอาแฟนๆเข้าไปรับชมคลิปดังกล่าวถึง 900,000 วิวกันเลยทีเดียว หลังจากคลิปได้เผยแพร่ไปแล้วแฟนๆต่างเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างล้นหลามอาทิ คุณท่านยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ขออนุญาตเรียกคุณแม่นะคะ เห็นตามสื่อมาตั้งแต่เด็กๆได้ดูเทปสัมภาษณ์มาก็เยอะ คุณแม่พูดเพราะและอบอุ่นมาก เป็นบุคคลที่น่ายกย่องมากค่ะ ท่านแต่งหน้าเองหรอครับ ผมเข้าใจว่ามีช่างแต่งหน้าส่วนตัว แต่งสวยมากครับ คุณหญิงต้องทำคลิปสอนแต่งหน้าแล้วนะครับ จะรอชมนะครับ รักรักรัก ตัวจริงตอนไม่แต่งหน้าสวยค่ะ ยังสวยมากเลย คุณท่านสวยมากค่ะ ว่าแต่ว่าสีลิปของยี่ห้ออะไรคะ คือส่วนตัวชอบลิปสีแดงมากค่ะ แอบถามอยากทราบค่ะ คิดว่ามีช่างแต่งให้มาตลอด รักท่านมานานแล้วค่ะ ท่านยังสวยในสายตาทุกคนค่ะ โดยเฉพาะเราเองที่ชื่นชอบท่านมาตั้งแต่เรายังเป็นวัยรุ่นค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขตลอดไปนะครับ เคยเจอท่านท่านดีใจมาก ไม่ถือตัวด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก velonspeedpro.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ